ผิวพรรณรูปร่างหน้าตา ยังไม่อาจเก้าแข ว่าไหนแลเราไม่รอเอียวหรือว่าอีย้อนกันแน่ ไปหัวตัวได้นอนแท้ไปหัวตัวได้นอนแท้การมาแล้วโดนนวดทันที
เสียแรงวะนะ
เขาย่อว่าล่อหากาดล่อหูบาดล่อจนอาบาดนวด ล่อจนมาแลนแมวนวดล่อหลาดวดกวนน้ำกันตันวัด
ไอ้ยะ
ล่อแบบตั้งอกตกใจล่อมาต้องใส่ใจมึงล่อนัด
ไอ้ยะ
ล่อแบบเอินเอินอัดอัด
ดูนะดูนะ
ล่อแบบติดติดกัดกัดอะล่อตามมาปัดล่อนั้นล่อนี้
ล่อนัด กินน้ำร้อนวะนะกินน้ำ ขอบคุณครับ ไอ้ร้อยไอ้เจม
เอ็มน้ำ
ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงของใครครับ
ของแซมมี่ครับ
เพลงนี้ติดตามได้ทางไหนครับ
ทาง YouTube
ทาง YouTube ครับนะ
ครับ
เพลงนี้ลง YouTube ไปกี่เดือนแล้วครับ
8 เดือน
8 เดือนครับ
กับ
ยอดวิวเท่าไหร่ครับ
13 วิว
ไอ้เด้ยเต็มไม้ใจกว้างไงเต็ม
กูก็แจกว่าง
<laughs> ปัดปลื้มเพลงตัวเองไม่กว้าง
นักอู้กู
เล่นว่ายามึงกว้าง
ว่างจีออกเรียกว่าแรกก็ได้ยากว้าง
โอ้ออกเพลงวันเด็กเปิดได้ยากว้าง
พอยากว้างพลีจอบน้ำตาอย่าไล่จอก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 
โอ้น้ำตาอย่าเลยจอกจอกจอก
เออ
จึงเจอที่ล้านเบาได้เป็นหนักโรง
แกว่าอะไรก็ขายอินเทอร์เน็ต
แม่เปลี่ยนมาตั้งแต่ยามันมึงนะ <laughs> แจมเดี๋ยวปีลงไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บเดียวต่อเดียวแจมขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆบ้างต่อเดียวยังมีเลยนะครับอย่าเก็บกลับนะครับยังประมาณ6-7 เพลงเลยนะครับนักกล่าวเดี๋ยวอีเหลืองเลยเมื่อกันนะอย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บนะครับกล่าวเดี๋ยวปีไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะเจมนะ
ได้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 
อย่าให้แม่ก็ไปไหนนะ
ได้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 
โอเค
พี่น้องครับอยากเก็บกลับกันไปไหนก็เดี๋ยวจะลกกันอย่างมีจู้กันอย่างมีอย่างหัวโรกันตุกช่วงตุกตอน พี่น้องไม่ต้องเก็บกันไปได้ไหมนะโยมเป็นว่ากำลังแก้ลูกเซมกับลูกต้นกันก่อนอย่าเจ๊อย่าจ่าเดี๋ยวจะมีแบบเรียนชุดออกมาเล่นจานลกไอเมเล่ดาวนะครับ ไปเรา
ไอ้ยาไอ้แจม เมื่อเพลนั่น
ไอ้เลย
หวานลงมาจะตี
ลงใจมึงไปดอกในจอกูเลย
วายกูอีหลางแหละแจม ไอ้ชา